โอ้นี่น้อยนะว่าเงิน คอยคิดว่ามันอยู่เลยเปลี่ยนไปกันตกก็พี่น้อง อืมแม่กะจีแมงแต่งก็ได้หลายเติบเนาะ สบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านผู้ติดตามและรับชมแล้วก็สบายดียามเช้าๆแล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งลาวแล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งไทยเนาะแล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ต่างประเทศนำที่ติดตามรับชมซองของแม่น้องแตนเนาะแล้วก็ทักทายสบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ยแล้วก็มื้อนี้กาแม่น้องแตนกะไปหาลูกไม้พี่น้องเอ้ยพาพี่พาน้องไปหาลูกไม้นะไปสองคนกับมาเงินพี่น้องเอ้ยพร้อมโดยกับกระตามาเพราะว่ามันนักน้ำแม่น้องแตนไม่ได้ให้เบิ่งเนาะเพราะว่ากระตาก็ไปหาเลิกกันจนจะเต็มกระตานะ แล้วก็สบายดีปีใหม่ลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องแตนไปหาลูกไม้ดูกะอย่าพาเบอร์เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามื้อนี้เขาดินน้ำมานะแม่น้องแตนคิดว่าจะไปหาแกงมากินตอนเที่ยงนะว่าสิได้หรือบ่เนาะกะไปติดตามรับชมเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ไปก่อน ก่อนที่แม่น้องแตนจะไปกับแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณใน เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจแม่น้องแตนเนาะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้เลิกเข้ามาเบิกกันแม่กันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่น้องแตนในพอได้มีกำลังใจคลิปต่อไปในตอนนี้กาแม่น้องแตนก็ได้ไปก่อนเพราะว่าเมื่อเงินไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องแตนน่ะไม่ได้ดินน้ำน้ำมูนะ กะย่าลูกพี่น้องเอ้ยก็เลยไม่ได้ไปเพราะว่าเขาไปหมดแล้วนะกะจะไม่มีฟูหาให้อยู่ให้กินให้เขากินแน่พี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนก็เลยไม่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กาแม่น้องแตนก็ได้ไปก่อนมากับบ่เงินพี่น้องเอ้ยสองคนนะ
สวัสดีนี่เป็นหมองพี่น้องหน่อไม้
เอามงไปไอ้เพิ่
หมองกินชม
แกเมาบ่
กินชม แกเมากินเบมา เมาเอาหมอง แก
แกเมาพี่น้องนะมงส้ม แม่น้องแตนก็ได้ย่างมาฮอดกอลูกไม้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็ว่าหาตั้งแต่เนอพี่ฮอดลงเตอนะเพราะว่าหาแต่พี่เลาะไป แต่ก้าวนั้นเคยหาแต่พุ่นเลาะขึ้นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้แม่แตนหาแต่พุ่นเลาะไปเนาะ ก็วันสิมีลูกไม้ว่าเขาหาก้อนหรือบ่เนาะลูกไม้กับพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกไม้กับมันใหญ่จะออกนะเพราะว่า แม่น้องแตนได้ยางมานี่พี่น้องเออแม่น้องแตนไปหาพุ่นมีได้เนาะ ก็เลยยางมานี่ก็ได้เห็นบอนที่แม่น้องแตนเอากระสอบแป้งเขาก่อนเนี่ย เพราะว่ามันเงินเป็นเกาะอยู่ เพราะว่าลูกไม้กับมันใหญ่จะออกแล้วพี่น้องเออฝนบ่ตกห่ำมัน ดินกระแดงปั่นพี่เหลือมันก็มีออกแล้วเนาะ บางบ่อนก็ถ้ามันอยู่แคมห้วยกับมันสุมก็มันก็ออกได้ ดินกระแดงมันก็ยังอ้ออยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่เพียงเตียนได้เห็นนะลองขุดมันก่อนว่าอันน้อยหรืออันเยอะ เอาเขาบ่เงินขุดซะ ดินก็แห้งไปพี่เด้อพี่น้องเอ้ย ควันตวดตวดเอาสิเสียงควันมันก็ ฮะ โอ้นี่น้อยเนาะบ่เงิน ค่อยคิดว่ามันเยอะเลยเปลี่ยนไปกะ รู้ไหมแมงแต่ก็ได้บีหลายเป็นเอ้ยสองสามอันนึง กระตุ้งน้ำมันถือมาเต็มตุกเลยน้อยเดียวนะเพราะว่ามันฮ้อนแห้งเพราะน้องพี่น้องเอ้ย รู้ไหมกะมันก็ยากอ้อแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็แรงพวกเรานะฝนไม่ค่อยต้องห้ามมันนะก็คือว่าเวลาอันฝนตกกันน้ำหม้อลงแห้งมันก็อ้อเสียพี่น้องเอ้ย คือในตอนแม่น้องเต็นมาหานะได้ยังไง สองอัน ปาด กดไข่ เดี๋ยวเริ่มมันสุมก็อ้อพี่น้องเอ้ย อันเลือน้อยมันก็อ้อสิพี่น้องเอ้ยนี่ เอาไปก่อน พกคำเลิกกับห้าวพี่น้องเอ้ย เพราะหากระป๋องพวกนี้นะ มันได้ใกล้ทั้งหมด ตัวนี้นะมันยาวแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนได้ย้างมานี่พี่น้องเอ้ยเห็นเห็นพักนะพักหนึ่ง พักเพื่อพักหนึ่งเดี๋ยวแม่น้องแตนเธอเบิ่ง แม่น้องแตนว่าพักหนึ่งมันเป็นเพื่อพักหนึ่ง กะมันเป็นพี่เดียวว่าเขาเอิ้นว่าได้เลยว่า เบอร์เบอร์ขี้หมูเคอพี่น้องเอ้ยยอดขี้หมูเคอนะเพราะว่าเอามือนึงกินมันก็รสชาติมันก็อ้อสีหวานๆพี่น้องเอ้ย คล้ายๆกับผักหวานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันป่ง คือว่าแล้วมันเป็นแก่มันเป็นตัวอ่อนกันยังบ่หลายนะ เขาเอิ้นว่าเบอร์ขี้หมูเคอพี่น้องเอ้ยกกขี้หมูก็ตั้งห้าใช่ไหมถ้าเป็นกกขี้หมูนะมันจะเป็นกกเนาะเป็นกกแล้วก็เป็นมาอันนี้นะเป็นเคอลงมานะอันนี้เขาแต่ก็ตั้งเดียวพี่น้องเอ้ย อันกกขี้หมูก็เบอร์ขี้หมูเคอนะ ตัวนี้ยังอ่อนอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ก็ได้หักเอาก่อนเพราะว่าเอามือหนึ่งนะ รสชาติมันก็ออกสีหวานๆเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนย่างหมก่อนพี่น้องเพราะว่าฮ้อน ฮ้อนพอกันละ แม่น้องแตนได้เอาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าถ้ามันหลายแม่น้องแตนก็จะนึ่งนะแล้วมันน้อยแม่น้องแตนก็บ่นึ่งเพราะว่า จะอ่อนมันพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนก็เลยเอานะ เอาละ หักเอาหน่ออ่อนตัวเทิงนะมองเงินเอ้ย เพราะว่าแต่เทิงนะมันแก่มาละ ตอนที่แม่น้องแตนมาสูงนึงนะมันทะละแก่นะ บัดนี้แตนมาวันนี้พัดแก่มาละ กะแม่น้องแตนเคยกินเท่านึงละ เริ่มมาเงิน
ฮ้อนแดด
หนังพักสองเธอแล้วมาเงินนะโชกก็ค่อย เพราะว่ามันฮ้อนพี่น้องเอ้ยแดดฮ้อน
ฮ้อนแดดฮ้อน
คือทั้งหมด ก็คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นทะเลสวายเนาะสวายก็แดดฮ้อนละ บ้านพี่น้องกะฮ้อนคือบ้านแม่น้องแตนบ่นะบ้านแม่น้องแตนตอนนี้กับเวลากับแปดโมงอยู่ก็ยัง ฮ้อนเลยดีหรอ แม่น้องแตนก็ได้ย่างมาฮอดอัน หน้าเขาในเงินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันหาลูกไม้กะ ยากแล้วนะเพราะว่ามีได้อะนะ ก็เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้มาหาโคแม่กะจี้อันแถว ผมไหมพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อยู่กลางหน้านะมันแดดฮ้อนเพราะกะละแม่น้องแตนก็เลยมาโคแม่กะจี้นี่ว่ามันมีหรือบ่ ควายมันอยู่โหมนี่พี่น้องเอ้ย หูกระปูกระป่งพี่น้องเอ้ยแม่กะจี้ก็เพราะว่าแม่จี้ขี้ควาย สิเด้อบ่เงินก็เห็นกี่ดีนะ อืมจับแล้วบ่เงินสับแล้ว ยังอยู่เนาะ นี่เด็กจกอ่ะ เพราะว่าแม่กะจี้ขี้ควายมันตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย แกงเส้นรู้ไหม แซ่บ เพราะว่าเฮาอันอยู่แถวห่มไม้มันจะ เย็นเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ยเอาไปแดดฮ้อนอะไรหรอ เพราะว่ามันเงินเพิ่นขุดขึ้นมาพี่น้องเอ้ย กองที่สองพี่น้องเอ้ย เต็มแมงเต็นเก็บก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเงินเพิ่นเอาขี้ควายออกนะมันก็อยู่แถวถึงนี่ พอได้เสื้อลูกไหมบ่เนาะแม่กะจี้กะ พอได้เสื้อลูกไหมแมงแตนเอาเนาะ ลูกไหมก็ไม่หลายดอกเนาะเอ้ย เดี๋ยวโคแม่กะจี้อัน ไปซื้อแกงลูกไหมเนาะเอ้ย หมูสุนซ้อนเดียวเนาะ เก็บแม่กะจี้
ผมช่วยน้อยหลาย
อันนี้กองขี้ควายกองใหญ่ขี้มันหลายพี่น้องเอ้ย มีบ่เงิน
มีพ่อครับ
ปุ๋ยนึงพอพอขี้มันออกก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนยังขุดนะเอาขี้มันออกกว้างๆก่อน อืมน้ำมันนี้ก็มีนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันอยู่ถึงก็มีเนาะ เห็นไหม ปูกระปูกระโปงแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ เพราะว่าอันกองแมงกะจี้มงนี้นะหลายหลายพี่น้องเอ้ยหลายกองนะ ก็คือว่าแล้วเขาไม่เขาการดิ้นสงกรานต์เขาไม่มาโขพี่น้องเอ้ย แม่ตั้งแต่นะไม่ได้ดิ้นสงกรานต์เนาะ ไม่ไปดิ้นน้ำแล้วว่าแล้วก็ เขาการไปดิ้นน้ำพี่น้องเอ้ยเขาก็เลยไม่มาโข เงินเป็นผู้อันขุดแม่ตั้งแต่ผู้เก็บ นี่ กระตาแม่น้องแตนก็หกหกพี่น้องเอ้ยจักไปเหลือพี่ยาเอามากูอันแม่น้องแตนนะ อ่าแต่พี่น้องเอ้ยมองนี้นะ หนึ่งสองสามสี่กล่องผู้เฮงเดียวอยู่พี่น้องเอ้ย มันเป็นเอากล่องนี่พี่น้องเอ้ย ว่าอันนี้คือสงสัยมันขี้ตะหึงแล้วเนาะ
มือแต่ว่า
สองมือบ่ มันสองมือแล้วพี่น้องเอ้ยกล่องนี่ว่ามันขี้ ป้าตัวลายเนี่ยมันสองตัวลายสองตัว แม่น้องแตนกะได้ยาแล้วพี่น้องเอิญโคแม่กะจีนะกะบ่เงินเพิ่นไปเอาแหนะไปเอาแหมาตึกป่าพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนมาเอามาไผ่ ถ้าบ่เงินบ่เงินไปเอาแหไปทันละมานะ หลายมาไผ่กระดกดกพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนขึ้นไม่ได้กกมันกะน้อยๆนึงพี่น้องเอ้ยหาแม่น้องแตนยาขึ้นกกไม้ตะหึงละ เดี๋ยวแม่น้องแตนแม่นเอาตัวลุมนี่สักหน่อยหรือยาดอก มาไผ่ก็คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ยมันเป็นทะละสุกเนาะ ตกเติบ กินลายก็บ่ดีเด้อพี่น้องเอ้ย กินลายก็บ่ดีมันฮ้อนท้องพี่น้องเอามาไผ่นะ แม่น้องแตนเอาก็ยอยดีพ่อ ไปเบิ่งมาเงินก็บ่เงินมาแล้วบ่ มาเงินเพิ่นก็ไปเอาแหก็ได้มาแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเอาแหเขาลุงพันธุ์เด้อเถงเขานี่นะ ก็คือว่าเราแม่น้องแตนนะมาก็ได้หากินมื้อพี่น้องเอ้ย ก็เขาไปลูกก็ไปดิ้นน้ำมดยามนี้มีแนวกินให้เขาตอนแรกนะเพราะว่าถ้าแม่น้องแตนมาหาตอนแรกก็ไม่ได้มาหานะว่าแล้วก็มีมีผู้เอาเด็กน้อยเฮ้อเพราะว่าเงินเพิ่นก็อย่าไปดิ้นน้ำพอว่าเงิน แม่น้องแตนน่ะไม่ได้ไปได้พี่น้องเอ้ยดิ้นน้ำนะ มีมีผู้เอาเด็กน้อยเฮ้อ ไปหมดแล้วก็มีมีผู้อันเอ็ดแรกเอ็ดง่ายนึ่งข้าวนึ่งน้ำล้างถ้วยล้างโบงพี่น้องแม่น้องแตนก็เลยอย่าไป ก็ปล่อยให้หมเงินกับลูกไป หาตึกป่ามือขังเว้นพี่น้องเอ้ย มื้อเงินนี่ก็ไปจนค่ำเมื่อวานนี่ มืดบ่มื้อเงิน
มืด
ไปจนมืดพี่ค่อยว่าวิต้องมือมันได้หากินเว้นก่อนค่อยว่าตั้งแต่ได้ยางมานี่เนี่ยเห็นลูกไม้ไหลพี่น้องเอ้ยนะ
แปดโมงมาห้า
ไม้ไหลเนาะเพราะว่ามันสูงมันก็เลยอ้อเดี๋ยวแม่แตงก็ได้เอาก่อน ขุดเอาพี่น้อง เอ้ย เพราะว่าอันนั้นมันง้างง่อยพี่น้องเอ้ย แม่กะจี้ก็สอดสอดชิดชิดอยู่พี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนนะตะเก้านะว่าอัน ถ้ามาเงินไปตึกป่าพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนถ้ามาเงินบีไว้นะแม่น้องแตนอยู่กินน้ำแห้ง แม่น้องแตนก็เลยมาหากินน้ำเป้พี่น้องเอ้ย มาหินน้ำนะเพราะว่าน้ำกระตุกนึงเอามาแต่เฮือนนะเมิด ก็แม่น้องแตนได้กินมะไผ่กะ มะไผ่คาคอแม่น้องแตนคว้าไปหาน้ำนะ กะแม่น้องแตนก็นั่งท่ามาเงินนี่ก่อน ถ้ามาเงินมีมากกะแม่น้องแตนก็ได้เมื่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่งแตนก็เฮอเยี่ยมเบิ่งกระตาแม่งแตนว่าแม่งแตนได้เพื่อแน่ ตาแม่น้องแตนกะอันนี้เป็นพักขี้มูเคอร์นะ จะหน้าแม่งแตนพูดมาพร้อม แล้วก็ มะม่วงนะมะเงินเพิ่นนั่น เอาหน้าเขาหั่น อืม แมงกะจี้แมงแตนก็ได้หลายเติบ มะเงินไปตึกป่าก็ได้สองตัวแมงแตนก็เลยมา ถ้าอย่าเบิ่งคักๆกับมือเบิ่งอยู่เฮิรนพี่น้องเอ้ย แมงกะจี้แมงแตงก็ได้หลายเติบได้ประมาณถ้วยนึงแหละ แม่น้องแตน นั่งทาบ่เงินมีมาจะคือมดมะม่วงหน่อยนึงละเพราะว่าแม่น้องแตนมาในพิธีละปั้นข้าวสาวนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สายแล้ว สิบโมงละแม่น้องแตนยืนข้าวมดกิน มดมะม่วงหน่อยนึงน้ำกระตุกนึง บ่เงินบ่เงินนะขี่รถเอาปอดเอาปอดเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้เมื่อก่อนกะเมื่อพบแม่น้องแตนอยู่เฮิรนพุ่นละพี่น้องเอ้ยบัดนี้กะ แม่น้องแตนก็ได้มาฮอดเฮิรนแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนก็ได้หาให้อยู่ให้กินก่อน เพราะว่าจะแกงหน่อไม้เรืออันอยู่โคแมงกะจีนะกะแม่น้องแตนได้อันละน้อยพี่น้องเอ้ย ป่ามาเงินเพิ่นก็ได้นะป่ามาเงินเพิ่นก็ได้สำนี้นะเพราะว่า <laughs> แม่น้องแตน แขนมาไพ่แม่น้องแตนก็เลยคว้าไปหาน้ำนะก็ไม่ท่ามาเงินเลยมาเงินเพิ่นหาตื้อ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้โทรอัน ลูกไม้ซื้อกระตุกก็เพราะว่าจะเลอะแมงกะจี้ออกนะนะเดี๋ยวแมงแตนก็ได้โทรซื้อกระตุกก็พี่น้องเอ้ย แมงกะจี้แมงแตนก็ได้หลายเติบเนาะ ลูกไม้หาได้น้อยเดียวนะพี่น้องเอ้ยแมงกะจี้กะแมงกะจี้ได้หลายกว่าเดี๋ยวแมงแตงกะ เลอะลูกไม้ออกก่อนมันนี่กะ แมงกะจี้บนนั่นแถวกระโตกพี่น้องเอ้ย แมงแตงก็เลอะลูกไม้เชิญ ตาก่อน แม่กะจี้ก็จะอ่อนมันพี่น้องตัวใหญ่ๆทั้งหมด
ไก่เจ๊ไก่เนี่ย
แม่กะจี้แม่น้องแตนก็ได้ เลือกแล้วพี่น้องแม่น้องแตนก็ได้ไปแซ่เฮอขี้มันออกก่อนนะเฮอขี้ดินแล้วก็ขี้ข้างในมันออกพร้อมพี่น้องเอ้ยตอน เขาจะแล้วเพราะว่าลูกไม้แมงแตนหน่อยเดียวนึงนะ อันนี้หน่อไม้ไหลเนาะลูกไม้ไหลว่าแล้วก็แมงแตนเรียกว่าลูกไม้ไหล รู้ไหมแม่งแตนก็ได้ใบแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยได้ซ้ำนี้ละได้บีหลายมื้อนี้นะ ก็คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกมันรู้ไหมก็มีอ้อเนาะ ก็ดินก็กระแดงปั้นพี่เลิง เดี๋ยวแม่งแตนก็ได้ผ้าพี่น้องเอ้ย ว่าจะกินผ้าสักมื้อนะ เดี๋ยวแม่งแตนผ้าพี่น้องเอ้ยว่าจะกินผ้านะมื้อนี้นะ ดูไหมกะแม่งแตนก็ได้ผ้าแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแม่งแตนก็ได้เอาน้ำเสิร์ฟไปต้มก่อนไปเลยกะ เพราะว่าแม่งแตนกินข้าวแล้วมาก็ได้หาให้อยู่ให้กินเพราะว่าถ้าเรากินข้าวสักคำนะ แม่งแตนเสิร์ฟประมาณนี้เนาะเพื่อจะน้ำแห้งเพื่อเพื่อมันจะจืดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่งแตนไปค้างก่อน เดี๋ยวแม่งแตนก็ได้ค้างหม้อขึ้นก่อนค้างหม้อขึ้นหลับไปปีดอันปีดแมงกะจี้พี่น้องเอ้ยวันนี้นะ พอปิดเด็ดปีบเนาะเพราะว่าปีแขกมันต้องเด็ดเอาพี่น้องเอ้ยนี่ เพราะว่าเขาน้องแตนก็ไปหาที่น้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาซอยกะ แมงแตนเอ็ด เอ็ดยูเอ็ดกินเว้นเธอขาวพี่น้องเอ้ย ขโมยดินน้ำแล้วเขาก็มากิน แมงกะจี้กะแม่น้องแตนกะได้เด็ดปีแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งดูไหมแม่น้องแตนว่าพ้นหรือยังเนาะ ว่าแมงแตนจะตามมาคิดเวงกับตันจะนางไว้นะ ว่าแมงแตนจะกินไหวพี่น้องเอ้ยจะกินข้าวแห้งละ หม้อรู้ไหมแมงแตนหากระพุด อีกเถิงพี่น้องเอ้ย รู้ไหมแมงแตนกับไอ้มี่เพิ่นได้ปรุงแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแมงแตนไปเอาผักคะมาน้ำแห้งมาละ เดี๋ยวแมงแตนก็ได้เสิร์ฟน้ำไปต้มอีกก่อน น้องแตนเพิ่นก็ได้เสิร์ฟคิดเถอะพี่น้องเอ้ย ตำมาคิดห้าพอมีอยู่คิดดิบนะเดี๋ยวแมงแตนก็ได้ไปเสิร์ฟอันเกลือเป็นโนก่อน เดี๋ยวแมงแตนก็ได้เสิร์ฟเกลือก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหมกคิดห้าวเนาะ มันก็ เดี๋ยวแม่น้องแตนได้ขางหม้อคือกับพี่น้องเอ้ยก็หม้อโพดละแม่น้องแตนเอาแม่กะจี้เสิร์ฟวันนี้ก็ น้องแตนมาแต่ดินน้ำพี่น้องเอ้ยก็แม่น้องแตนก็ได้เฮอตำจะนางเฮอแม่น้องแตน หม้อก็ได้พดน้อยๆแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนก็ได้เสิร์ฟแมงกะจี้ก่อน ก็คือว่าแล้วเนาะเสิร์ฟมากินห้าวมันก็ออกเป็นสีแดงๆเลยพี่น้องเอ้ย แมงกะจี้แม่น้องแตนก็ หลายเติบ เพราะว่าแกงแมงกะจี้หรือแกงหมูไหมมีแต่แมงกะจี้ทั้งหมดพี่น้องเอ้ย เพราะเสิร์ฟแมงกะจี้หลายๆมันยังแซ่บแน่ น้องแตนก็ได้ตำจะนางก็ได้แหละแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนก็ได้ก้อยสุกก็ให้น้องแตนเอาซื้อ ซื้อประมาณนั้นแล้วน้องแตนพอละ น้ำจะนางแม่น้องแตนก็ได้ปั้นน้ำครีมเนาะแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนก็ได้เอาไปซื้อหม้อ แม่น้องแตนก็ได้ซื้อน้ำจะนางกับพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ดังท่านท่านบ่ค่อยกล้าแม่น้องแตนเอา เอาน้ำจะนางซื้อแล้วก็แม่น้องแตนเอาไปได้ซื้อกับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าค่ะ เดี๋ยวช่วงนั้นแม่ก็น้องแตนกระปุกละ เดี๋ยวแม่แตนเขาหล่นมือก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าช่วงนั้นยังปงนะ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้ปงก่อนพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ จะกินข้าวแห้งละ ค้างหม้อแกงเควดให้พวก แกงเควดน้อยพี่น้องเอ้ยหมอเงินไปการเมื่อคืนนี่นะเมาแล้วก็ไปการเควดหมอเงินนะ ปงลงแล้วแล้วก็แม่น้องแตนก็ได้ตักก่อนนี่ก็เพราะสึกแกงรู้ไหมหามีแต่แมงกะจี้ทั้งหมดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยก็มาเด้อมากินข้าวง่ายนะแม่น้องแตนเด้อวันนี้ก็ แกงหน่อไม้เสื้อแมงกะจี้พี่น้องเอ้ย มีแต่แมงกะจี้ทั้งหมดพี่น้องเอ้ย
อืมค่อย
ค่อยเรียบ หาย
แตนก็ได้กินข้าวยาแล้วเนาะกะแม่น้องแตนก็ กะเคยจะขำแล้วพี่น้องเอ้ย กะแม่น้องแตนก็ได้ไปแห่ต้นดอกไม้ก็ไม่ได้กะคลิปนี้ก็ได้เอาซ้ำนี้พี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพอกันไหมแม่น้องแตนก็ขอขอบมกขอบเจอหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆผู้เลิกเข้ามาเบิ่งกันใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่น้องแตนในพอได้มีกำลังใจต่อไปเนี่ยตอนนี้ก็ เวลาก็สี่โมงพี่น้องเอ้ยแม่แตนก็ได้ไปแห่ต้นดอกไม้ก่อนเพราะว่า อันเอาพระลงนะตอนสามโมงว่าสี่โมงนี่ได้ไปแห่ต้นดอกไม้พี่น้องเอ้ยบ้านแม่น้องแตนนะตอนนี้ก็แม่น้องแตนก็ได้ไปก่อนเนาะ